ราศีเมษ เป็นช่วงที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินครั้งใหญ่ เอาเป็นหลักๆเลยนะ โอกาสในการที่จะคว้าเงินคว้าทอง มีรายได้ที่ต่อเนื่องนะ ตลอดทั้งปีเลยเนี่ยมีสูง สิ่งที่ต้องระวังคือ เวลาที่เราใจร้อนเนี่ย เราจ่ายเงินเยอะ ดังนั้นทำยังไงล่ะ ให้เงินที่เราหาได้นั้นน่ะมันเท่ากับหรือมากกว่านะ ค่าใช้จ่ายที่เรามี แล้วก็รักษาเรื่องของอารมณ์ไว้เวลาที่จะหาเงินหาทอง หรือแม้แต่เวลาจะพูดอะไรกับคนเนี่ยนะ ถ้าหากว่าใจเย็นเนี่ยเราจะเป็นบวกมากกว่าลบ ถ้าเราตัดสินใจช้าลงสักนิดนึงนะ เงินเราอ่ะจะได้มากกว่าที่เราเนี่ยจะไปพยายามที่จะทำเร็วๆ ดังนั้นเสริมดวงนะ ให้สะเดาะเคราะห์ให้ต่อชะตาให้รับโชคนะ ให้มีโชคกันไปเลย ดังนั้นใครที่อยากเสริมดวงนะ แจ้งชื่อสกุลวันเกิดได้เลย